Emmarin Villa Type ที่ 1 ห้องพัก 8 ห้องนอน รองรับสูงสุด 24 ท่าน ประกอบด้วยอาคาร A 4 ห้อง อาคาร C 4 ห้อง ผู้ใหญ่ 16 ท่าน เด็กต่ำกว่า 12 ปีพักฟรีกับผู้ปกครอง 8 ท่าน เสริมเตียงได้ 8 ท่าน ในส่วนของอาคาร A มีโซนห้องนั่งเล่น ไมโครเวฟ ชุดจานชาม โต๊ะรับประทานอาหาร คาราโอเกะ เตียงขนาด king size ทุกห้อง สบายทุกการพักผ่อน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว รองเท้า และอื่นๆ อีกมากมาย มีสมาร์ททีวีทุกห้อง ห้องน้ำภายในตัวพร้อมอ่างจากุซซี่ วิวจากห้องพักให้บรรยากาศวิวดี และอาคาร C มีทั้งหมด 4 ห้องนอน เตียงขนาด king size ทุกห้อง สะดวกสบายทุกการเข้าพักอย่างแน่นอน สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ผ้าเช็ดตัว รองเท้า ห้องน้ำส่วนตัว พร้อมอ่างจากุซซี่